กินแค่นี้นะ
<laughs>
ก็อาบน้ำแล้วก็นอน
อ๋อกินข้าวเย็นกินข้าวเย็นแล้วก็ อาบน้ำนอนแล้วพรุ่งนี้ก็ผ่าใช่ไหม
ใช่
โนอา เป็นไงกลัวไหม เสียงดังเสียงดังไม่เป่าลูก เดี๋ยวไม่เป่าไม่เป่า
เดี๋ยวไปห้องก็รอมันมีที่คน
อืม อ่ะนอนมาหาพ่อสิลูกมามาคุยกับพ่อเลย เร็วลูก โอคาวาริได้ไหมเนี่ยเพิ่มข้าวได้ไหม
ไม่อยากกินพอไม่
อืมไม่อร่อย <laughs> ว่าพ่อคิดถึงหนู อืม บอก
แล้วจะ
บอกรักพ่อยัง
ดูอนิเมะคนเดียวหรือเปล่า
ใช่โนอาดูอนิเมะคนเดียวใช่ไหม
อ๋อ
โนอาดูอนิเมะคนเดียวเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้
だから勉強してね。
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเก็บ มันฝรั่ง
Noa channel
勉強するんだよ。
おいしい、おいしい、おいしいのだよ。パパのために取っておくね。
うん。だって書いてあったでしょ。
<laughs> โอ้ยแก้วแมวแหมเอาแก้วแมวไปด้วยแก้วแมวแม่ซื้อให้วันเกิดค่ะแก้วแมว ซื้อ
パパ、
ให้วันเกิดแก้ว
そのコップ気に入った？
แก้วนี้10 ปีแล้ว
そのコップ気に入ったの？
<laughs> พ่อชอบแก้วนี้สิแม่ซื้อให้พ่อวันเกิดไงลูก มันเหมือนมีเหมือนมือแมวนะแล้วก็จับมือแมวได้ไงลูก
うん。
ハンバーグ豆腐はね。
อ๋อแฮมเบอร์เกอร์เต้าหู้ คือแล้วพรุ่งนี้ผ่าตัดก็กินข้าวไม่ได้ก็ไปกินอีกวันหนึ่งใช่ไหมข้าวต้ม
ใช่
美味しくないね。
พ่อบอกข้าวโรงพยาบาลไม่อร่อยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลมาเดี๋ยวแม่ทำผัดผักบุ้งให้ที่พ่ออยากกินตอนนี้ผักบุ้งกำลัง
Noa ちゃんのじゃがいも味見できるよ。
ผักบุ้งกำลังอ่อนเลยพ่อ
よかった、パパがいて。
だって今日お勉強するんだよ。
うん、じゃあね。
เดี๋ยวกันดิ
いや、これアニメだもんね。
นะ อันนั้นโนอาโนอา โนอาอยากจะคุยอะไรกับพ่อนะเดี๋ยวพ่อจะได้ปิดแล้วจะได้ bye bye กันคุยกับพ่อดิ
うん。
ใจกัว อะไรอะลูก
คิดว่านัว อ่ะถ้าโตอยากจะเป็น ร้านถูกอ่ะที่มีนกน่ารักอ่ะ
คนละเรื่องกันเลย เอออยากเปิดร้านขายของมันเกี่ยวอะไรไหมเนี่ย <laughs> ตีหัวเหม่ง
คนเมียจะโตไปได้ประมาณเย็นๆ ต้อง ผ่าตัด
ผ่าตัดแล้วพักฟื้นใหม่ๆจะพูดได้เหรอพ่อ
มีทั้งหมดเขาตัวช่วยๆไม่ได้
แต่มันไม่เจ็บเหรอถ้าเจ็บก็ไม่ต้องโทรมาก็ได้ถ้าเจ็บอะเนาะ
ได้ได้
เออโอเคก็นอนดีๆ
เย็นๆแล้วโทรไปนะ
ก็
จ้าแน
ได้แน่นอน่
ดูไลน์หรือว่าดูข้อความด้วยเดี๋ยวแม่ส่งข้อความไป
ได้ได้แค่นี้นะ
เออบ๊ายบาย
กินข้าวก่อนนะ
จ้า
ได้ไหม
บาย
ไป